ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Candy Candy อะไรวะ Candy นั่นลูกอมเฮ้ย Candle ใน part ที่สองครับ เริ่มมาก็เป็นความผิดพลาด เฮ้ย เราก็จะไปกันต่อครับ หลังจากที่เราได้กุญแจมารู้สึกว่าจะเป็นกุญแจ คือเราเข้ามาเว้ย มันเป็นประตูที่เราเข้ามา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับแมนชั่นนี้กันแน่เนี่ย ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วๆแล้ว ก่อนที่เจ้าปีศาจนั้นจะตามมาอีกครั้งหนึ่ง คือมันแบบเราได้กุญแจประตูที่เราเข้าไปตอนแรก แม่งหลอนมากนะเว้ย เออ ทุเรศมากครับ เราต้องหาทางออกไปสินะ มีของให้เก็บบ้างไหมต้องรีบไปลืมเลยว่ามีเทียนดับตายนี่หว่า ไม่มีเทียนเปลี่ยนแล้วด้วยนะ แม่งเกมแม่งลำบากมากครับ ไป เอาล็อกซะงั้น ไปไหนดีล่ะ ทางไหนวะ ห้องนี้เข้าได้ไหม ล็อกอีกแล้ว อะไรของมันวะเนี่ย มันเข้าไม่ได้สักห้องเลยปะ มันมีฝักของให้ฟาร์มบ้างไหม พวกหมึก พวกเทียน ผมตามหาก่อนนะครับ จริงๆวันนี้ผมกะจะไม่เล่นเกมนี้แล้วนะ กะจะเว้นช่วงไปเล่นเกมอื่น แต่ว่า คือผมเตรียมเกมเกย์ๆไว้เกมหนึ่งอ่ะ เป็นเกมอะไรวะนะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยพูด อ่า ยุ่ง ยุ่งมากเลย ต้องรีบเตรียมอาหารแล้ว ทั้งสลัด ซุป ขนมปัง ปลา เชอร์เบต เนื้อ ทำไมฉันต้องเตรียมทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวนะเนี่ย เฮ้ย เขาคงไม่เห็นฉันนะ อุ้ยมันทำอาหารอยู่วะ โดได้ไหมเนี่ย พาท่าทางน่าอร่อย แมงสาบเต็มเลยนี่นั้นห้องทำอาหารแน่เหรอวะ อ๋อ ยุ่ง โอเค เราไม่กวนแล้วกัน แล้วเราไม่มีหมึกไม่มีเทียนให้เลยเหรอวะ เกมมันจะใจร้ายไปปะ ไม่มีประตูอยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ มันก็ทำสมืดเลยเกมนี้แม่ง ได้ยินเสียงจากอีกฝั่งเหรอ ฟังก่อน ฟังก่อน มันสนุกจริงๆที่จะได้กิน พวกเราจะได้กินอะไรต่อไปน่าสงสัยจัง เมื่อไหร่จะได้กินสักทีนะ <laughs> มีเสียง เปิดดูได้ไหมอยากรู้อ่ะ เราเราเปิด เปิด อ่า ใครกินอะไรกัน อยากรู้อยากเห็นอยากลอง แต่เรื่องจริงผมจะไม่เปิดเข้ามานะ อ่า ได้กินอาหาร อาหารของเรามาแล้วใช่ไหมเนี่ย งั้นมาเริ่มพิธีศักดิ์สิทธิ์ของเรากันเถอะ เอา ดะ โดนกินเหรอ นั่นไง ว่าแล้ว อุ้ย โอ้โห ข้างห้องนึก อุ้ย เอ็น หนึ่ง อาหารจานหลัก ซะงั้น ข้างห้องนึกก็ดู เอ วี แน่ๆ กรี๊ดขนาดนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ก็น้องๆก็คงใส่หูฟัง <laughs> ถ้าน้องๆไม่ใส่หูฟังก็แก้ตัวกับผู้ปกครองว่าเมื่อกี้เนี่ยมันแค่เสียงร้องตกใจของสาวน้อยที่เสียพรหมจรรย์ เอ้า ไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลย เอ่อ ลงไปข้างล่างครับ ก็บอกว่าดูเกมอยู่นั่นแหละจบ <laughs> บอกไปตามตรงก็ไม่ต้องเข้าใจผิดกันตั้งแต่แรกเราไปดีกว่านะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยคนในครัวเฮ้ยเรามีจดหมายนี่ ออกผมว่าออกไม่ได้อยู่แล้วป่ะมันไม่ให้เราออกอยู่แล้วครับอืมเปิดไม่ออก ทำไงอะ บอกว่าต้องรีบออกจากที่นี่แต่ว่า ไปห้องครัวก็ตายนี่ล็อก ซ้ายขวาตอนแรกผมไม่ได้ค้นเลยนะ เอ ล็อกหมดเลยนั่นไงให้กลับไปทางเก่าแน่ๆ ของมีไหมมีที่ save แต่ว่า มันไม่มีของให้เก็บเลยเฮ้ยต้องรีบค้นอีกมีห้องเดียวครับที่ไปได้ก็คือห้องเมื่อกี้แหละหรือเปล่า ห้องพวกนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ลาก่อนนะ จะว่าไป โอ้จะพูดถึง part ที่แล้วครับตัวที่มีคนวิ่งไล่เราอ่ะ คือมันมีเด็กสาวคนนึงใช่ไหมวิ่งไล่เราอ่ะผมว่าเป็นผู้หญิงแหละมันเกี่ยวข้องกับไดอารี่แน่ๆเลยอ่ะที่เราอ่านว่าเหมือนโดนเด็กคนนึงโดนขังไว้อ่ะนั่นแหละเว้ยคือเด็กที่โดนขังไว้เฮ้ยมีของอยู่นี่ โอ้ได้กุญแจห้องเด็กเอาละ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  ลอยลำลอยลำ ช่างง่ายดายเหลือเกิน อันแน่ห้องเด็กคือห้องไหนวะ ห้องเด็ก ทำไมต้องห้องเด็กอะจะมีตุ๊กตามาไล่ฆ่าเราหรือเปล่าอะ คือผมหยุดค้นไม่ได้เลยนะเว้ยเกมนี้ต้องค้นไปแบบเสี่ยงดวงเอาเลยอะ ค้นแบบไม่สนใจอะไรอะเราไม่มีเวลามากนะครับเรามีของจำกัดตุ๊กตาหมีอีกแล้วเหรอจะมีเยอะสักกี่ตัวเนี่ยเฮ้ยหมึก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  ใช่ไหมเอามาเอาได้ยาเหรอ เอาไม่ใช่หมึกเหรออยากได้หมึกไม่ได้อยากได้ยาเลยแองจี้ไดอารี่อ่าน หรืออะไร เดือนที่ โอ วัน เอ็กซ์ บางทีเนี่ยเพราะว่าโรซารี่เนี่ยเอาแต่เอาอาหารไปซ่อนพวกหนูเนี่ยก็เลยมาเต็มห้องนี้ไปหมดเลย หนูเนี่ยวิ่งมาใต้เตียงฉัน มันรบกวนฉันมากฉันนอนไม่หลับเลยนะรำคาญน่ะ ไอ้หนูพวกนี้มันมาแทะหนังสือที่ล้ำค่าของฉันฉันยอมไม่ได้แล้วเนี่ยทนไม่ไหวแล้ว ฉันคุยกับพี่สาวของฉันแล้วเกี่ยวกับเรื่องหนูดูเหมือนว่าเธอจะเอายาฆ่าหนูมาให้ฉันอ๋อแล้วไอ้ที่พื้นนี่ไม่ใช่แมงสาบแต่เป็นหนูเหรอ เอาใครหลับอยู่วะ ดูเหมือนจะมีคนหลับอยู่นี่อ่าหลับอยู่ก็ดีเลยอย่ายุ่งกับเราก็พอเอานอนด้วยได้ไหม มีบันทึกอยู่ในเตียง <laughs> บันทึกในเตียงก็มาโอเคบันทึกรับ จับเข่าคุยผมอยากได้เทียนใหม่มีไหม ตอนนี้เราไม่มีเทียนที่เราจะแย่มากเลยนะครับเรา เฮ้อ ไม่น่ารอดว่ะผมว่าเทียนหมดตาย ในไม่ช้า บันทึกของใครสักคนดูสิ อันนี้อันเก่าครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ บันทึกเมื่อกี้นี่ไงบันทึกลับ จับเข่าคุย เจ้าตัวน่ารักของฉันน่ารักหมีน้อย คุณหมีน่ารัก แหมคุณแสนอร่อยแสนอร่อยคุณหมี ถ้าทางพวกหนูจะชอบคุณหมีนะ เฮ้ย เฮ้ย น่าเกมนี้แม่ง คือแล้วมันไม่มี คือผมว่า ว่าไงดีอะ มัน ไม่มีเทียนให้เก็บใช่ไหม แล้ว แล้วผมจะเล่นผ่านได้ไงถ้าไม่มีเทียนให้เก็บเลยสักอันหนึ่ง เอ้า ผมจะเอาเทียนมาจากไหนอะ คือผมค้นทุกที่ที่ผมเห็นแล้วอะยกเว้นในห้องที่มันมีเด็กมาวิ่งไล่เราอันนั้นไม่ค้นค้นก็บ้าละเออแต่เรา นั่นแหละครับไม่มีเทียนให้เก็บเพิ่มแล้วเทียนดับตายแล้วผมทำไงอะ เออผมปิดตะเกียงได้ไหมใช้แต่ตอนจำเป็น ก็ปิดไม่ได้ปะไม่มีอะครับไม่มีวิธีปิดตะเกียงด้วย คือมันเปิดเทียนอยู่ตลอดเหมือนมันจำกัดเวลาเอาแล้วอย่างนี้ผมไม่มีทางเล่นผ่านนะเว้ย <laughs> ถ้ามันแบบมันไม่มีทางให้คนเล่นรอบเดียวผ่านดิถ้ามันจะจำกัดเวลาแบบนี้ใช่ไหมแบบคนมันก็ต้องค้นของต้องเดินนู่นเดินนี่ต้องมีหลงทางอันนี้แม่งไม่มีให้โอกาสกันเลยเหรอวะ หรือว่ามันมีเทียนให้เก็บ คนแล้วเนี่ยแม่งไม่มี ทั้งห้องอ่ะ เข้าอันนี้ก็ตายปะ ทางนี้อ่ะ มีแต่ถังแตกอยู่ครับแต่ว่า มีด น่ะไม่มีของให้เก็บจริงๆนะเว้ยแล้วแบบผมจะเล่นได้ไงอ่ะในในเมื่อมันไม่มีเทียนเลย อะไรของมันวะเกมแม่ง โคตรเท่เลย โอเคครับเราก็จะ เอาบันทึกมาใช่ไหม อ่านแบบเร็วๆแล้วใครจะไปอ่านเร็วขนาดนั้นได้วะถามจริง นะ เอาบันทึกใต้เตียงมาบันทึกลับ อืมมองก็ไม่เห็นแม่งแล้วจะหาเทียนจากไหน โอเคครับเอามา ยาเอายาใส่ในในหมีไหม เอ้าไม่เกี่ยวเหรอ บันทึกลับ ตอนนี้เรามียากับหนู เอายาไปใส่คนที่อยู่ห้องครัวไหม เพราะว่ามันเหมือนมีหนูแทะมันอยู่อะ <laughs> น่าจะได้น่าจะได้ ลองดูทำให้เร็วที่สุดเอาไป ว่าไม่ไม่ว่างไม่ว่างเขาว่างั้น เหมือนเขาจะไม่เห็นฉันแล้วทำไงอะ ยา มีครึ่งขวดดื่มอ่าดื่มดู อ้าว กินยาฆ่าหนูเอาเหี้ยหลับหลับ หลับเลย The fuck หลับอยู่ข้างคนทำอาหารตื่นมาเป็นอาหารไหม ฮะ เฮ้าฉันหลับไปเหรอเอาแล้วไงอะ เอ๊ะ แล้วผมดื่มยาไป แค่หลับเหรอต้องไปหลับที่เตียงปะ ลองดูลองดู ไปหลับที่เตียงครับอาจจะมีอะไรดีขึ้นก็ได้นะ แต่เทียนจะดับยังเนี่ยผมเสียวเทียนดับแล้วผมแม่ง เฮ้อ โคตรเซ็งเลยถ้าเทียนดับตอนนี้เนี่ยอย่าอย่าอย่าเดินติดอย่าเดินติดนอนนอนนอน เลิกได้ไหมเกมมานี่แม่งเริ่มหัวร้อนละ คือ เอาจริงนะเว้ย ไม่มีเทียนให้เก็บอ่ะแล้วจะเล่นยังไงอ่ะไม่ได้เล่นโหมดยากนะเว้ยคือเล่นไม่มีโหมดให้เลือก ไม่ได้ความถามความสมัครใจเลยแล้วเอาเทียนมาจากไหนอ่ะ ถามคุณแมงสาบดิมีอะไรดีขึ้นไหม แมงสาบเกี่ยวกับเทียนอ่ะ มันจะดีกว่าถ้าเธอมีแสงไฟอยู่รอบตอนที่เดินที่แมนชั่นนี้ในทางกลับกันก็คือเธอจะถูกกินด้วยคนที่ไม่ชอบแสงไฟ ถ้าหากแสงไฟจะดับเนี่ยเธอก็ต้องเปลี่ยนไฟเทียนเปลี่ยนเทียนใหม่ทันทีแล้วเอาเทียนมาจากไหนแล้ววะมันไม่มีเทียนให้เก็บบ้าไอ้โอ้โห ต้องไป ไม่รู้อ่ะผมไม่เคยเจอเทียนมาก่อนเลยป่ะผม ผมค้นทุกที่แล้วด้วยผมมั่นใจว่าผมค้นทุกที่แล้วอ่ะเนี่ยก็ค้นแล้วเนี่ย แม่งไม่ได้เว้ยมัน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 ไม่ได้จริงอ่ะมันไม่มีที่ให้เก็บเทียนเลยอ่ะ ให้ผมทำไงอ่ะ ผมเลิกจริงนะเนี่ยเกมนี้เลิกกันเนี่ยงอน คือมันเกินไปป่ะ ไม่รู้อ่ะผมมองว่ามันเกินไปที่เราจะ มาเล่นเกมแบบนี้นะหงุดหงิดแต่ที่ผมต้องไปเริ่มใหม่บ่อยๆอ่าจะเทลงตรงนี้แล้วครับอีกไม่ <laughs> อีกไม่ช้าจะเทแล้วครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกมที่ ดีแค่ไหนก็ตามแต่ถ้ามันทำระบบมาโหดร้ายกับผมอย่างนี้ก็ จี จี เราเก็บเทียนที่มันแปะฝาผนังไปด้วยไม่ได้เนี่ยดูดิ นั่งเก็บอะไรไม่ก็ได้ก็ไม่ได้ เฮิม ต้องทำเร็วแค่ไหนถึงจะผ่าน ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ด้วยเย็ดเท่ คือยังไม่รู้เลยให้ทำอะไร มาเทเกมนี้กันเถอะครับ อ่า อ๋อหรือว่ามันจะให้เอายาไปใส่ในอาหารป่ะเอาลองดูลองดูลองดู ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเราในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้เราก็ต้อง มั่วต่อไปวางวางยาวางยา อ่า ใส่ยาไปเรียบร้อย อ้าวใส่ยาไปยังอ่ะ ใส่ยา ป้าบ ใส่เข้าไป เฮ้ย ไม่มีเหลือแล้วใส่หมดแล้วป่ะ แล้วไงอ่ะ เราเอาอาหารไปเสิร์ฟไหม ฉันได้ยินเสียงหัวเราะจากอีกฝั่งนึงฟังฟังฟังอ่าอยากกินอาหาร แล้วไงอ่ะ ตอนนี้เราใส่ยาไปแล้วเว้ยแล้วไงต่อ ต้องทำยังไงให้มันทำอาหารเสร็จวะ อ่าปัญหาปัญหาเยอะจริง เฮ้ยกินหมดแล้วนี่หว่า อะไรวะเนี่ย มีของอยู่มีด ขึ้นสนิมเหรอ มีดมาทำไมวะ มีดพังๆดูซิว่าเขากินแล้วเป็นไงบ้าง เข้าไปดูสิ เฮ้ยหลับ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 ทุกคนหลับอยู่ เฮ้ยเทียนแม่งดับ เออ นี่อุตส่าห์หาทางผ่านเจอแล้วเทียนมันดับอ่ะ ผมว่า อีกรอบเดียวนะครับ รอบสุดท้ายถ้าผมเล่นไม่ผ่านนี่คือไม่มีทางผ่านแล้วอ่ะ คือไม่มีทางผ่านจริงๆ ไม่รู้อ่ะ คือผมทำทุกอย่างให้เร็วที่สุด เหมือนรู้ทุกอย่างมาแล้วอ่ะ อ่ะ ลองดูครับ ถ้าเทียนยังดับอีกผมก็เลิก จริงๆ เลิกแล้วแบบไม่กลับมาเล่นอีกแล้วอ่ะ มัน มันเกินไปอ่ะ ก็ ขอโทษด้วยถ้า ถ้าหากต้องเทกันกลางทางแบบนี้ แต่ว่า อย่างที่เห็นอ่ะ ผมทำอะไรไม่ได้ครับ เล่นใหม่ผมก็ว่าแทบไม่ต่างกันอ่ะ มันต้องเจออย่างนี้อีกบ่อยมากเลยแล้ว อื้อหือ น่ารำคาญเกินไปว่ะ อย่างนี้เท เทมทิ้งไปซะ <laughs> เกมแบบนี้ คือถ้ามันไม่มีระบบไอ้ตะเกียงดับนี่ผมจะเล่นจนจบแน่นอน แต่ระบบตะเกียงดับนี่ทุเรศมากเลยครับ ไม่มีเทียนให้เก็บด้วย ถ้ามีเทียนให้เก็บก็อีกเรื่องนึง แต่ก็อย่างที่เห็นว่าเกมนี้ผมพยายามค้นของทั่วแล้วนะ แล้วมันไม่มีอะไรที่มันเป็นเทียนให้เราได้เลย เนี่ยผมค้นแม่งหมดทุกที่อ่ะ ไม่มีเทียน drop แม้แต่อันเดียว ไม่รู้ว่าเป็นที่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอะไร มาเก็บของให้หมด เรียบร้อย เอ่อ ไปให้เร็วที่สุดครับ เท่าที่ผมทำได้แล้ว ป้าบ ใส่ยา อ่า เรียบร้อย ให้เอามีดมาทำอะไรผมก็ไม่รู้ด้วยนะ แม่งเอ้ย เกมแม่ง อ่ะเขากินหมดแล้วครับ เขากินหมดแล้ว เอามีดมา ป้าบ รีบวิ่งที่สุดแล้วเนี่ย แม่งเร็วกว่านี้ไม่มีแล้วอ่ะ หาของหาของหาของมีเทียนไหม มันไม่มีให้เทียนให้เก็บอ่ะ มีที่ save อ่ะ save อ่ะ หมึกว่างเปล่าไปขวดแล้ว แล้วไงอ่ะ เรา เรา เราไม่มีเทียนให้เก็บด้วยซ้ำ แม่งมีจุดฟาร์มเทียนไหม ไหนๆก็ save แล้ว ไม่มีเทียนให้ฟาร์ม เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ดูดิ เทียนบนโต๊ะก็เอาไม่ได้ แม่ง อะไรของมันวะ หลับ หลับ มีอะไรไหม หลับ ไฟดับแน่นอน เทียนจะดับแล้วครับ อีกสักพัก สักพักเดียวเท่านั้น เออ เห็นปะ เออ ลาก่อน ซี เอ จงตายซะ หงุดหงิด จริงๆหงุดหงิดคนเล่นมากเลยครับ มันเกินไปป่าวะ ผมใช้เทียนเปลืองเหรอ ไม่ได้เปลืองด้วย ผมว่า part ที่แล้วผมก็ใช้ดีๆแล้วนะครับ ใช้แบบประหยัดประหยัดแล้วอะ และนี่คือประหยัดที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะเว้ย เรา จบงี้เหรอ เราไม่รู้ว่าเอามีดไปทำอะไร ถ้าเรารู้เราก็จะไปต่อได้ใช่ไหม อะไรอย่างงี้ แต่แม่งคืออย่างเงี้ย แล้วไฟก็จะดับ เพราะผมหาวิธีไปเรื่อยๆ แม่งมันไม่ให้ให้โอกาสผมคิดนานๆหน่อยเหรอวะ คือมันเกินไป หรือเปล่า แม่งอะไรวะ เอามีดมาทำไมเนี่ย แทงแม่งดิ เอาหน่อย แทงไม่ได้เห็นไหม แทงคนหลับแม่ง ก็เราคงต้องทิ้งน้องสาว ซี เอ เราจบไว้ด้วยฉากจบที่หนึ่งก็คือการโดนแดกนี่เองแหละครับ แม่งทำอย่างอื่นไม่ได้ละ เฮ้ย อุ่นๆอยู่คนหายนี่ไง แหวกหมีแหวกหมีป่ะ อ่ะ ดูดิ จะได้อะไรจากการแหวกหมี เอ้า ได้เครื่องในหมีมา เอามาทำอะไรอ่ะ มีดพังซะแล้ว มีดพังตอนสัตว์ตุ๊กตา ผมพยายามเล่นต่อแล้วอ่ะ อยากให้ทุกคนรู้ว่าผมพยายามเล่นต่อแล้วนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้จริงๆ ทางทั้งที่ผมเจอวิธีไปต่อแล้ว แต่มันก็ดับเรื่อยๆ มันดับเรื่อยๆแบบนี้แม่ง เราคงไม่รอด จาก จากจุดๆนี้ไปได้ ก็ไว้เราหาเกมใหม่เล่นกันดีกว่าครับ เกมนี้เราช่างมัน ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับที่ทำให้มาเสียเวลาดูกัน แต่ว่าถ้าผมไม่ลงคลิปนี้ก็จะมีคนมาทวงไหนอะพี่ part สอง part สองหายไปไหน ก็นี่ไงครับ part สองแล้วก็คงไม่มี part ต่อแล้ว ก็ต้องอธิบายเข้าใจกันตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย ตายซะ ซี เอ นี่แหละฉากจบที่แท้จริงของเกมนี้ โดนแดก ลาก่อน อืม คือบอกได้แค่ว่าเกมนี้แม่งหนักกว่าเกม Asylum อะครับ Asylum ที่เป็นเกมมือถือที่แบบหนักแล้ว อันนั้นผมยังพยายามเล่นให้จบไง ยังไงผมก็คิดว่ามันผ่านได้ แต่อันนี้ผมไม่คิดว่ามันผ่านได้จริงๆว่ะ ผมอาจจะพลาดเทียนตรงไหนไปสักอันเดียวที่มันมีอยู่ในเกมเนี้ย แล้วมันแบบทำให้พลาดยาวไปเลยอะไรอย่างงี้ป่ะ ก็ไม่รู้มันมันไม่มีให้เก็บอีกแล้ว มันควรจะมีแบบสำรองไว้บ้างดีวะ แล้วมาดูเวลาไฟล์ save กันครับว่าเราเล่นไปทั้งหมดกี่นาทีใน part นี้ นี่คือ save ตอนเริ่มเว้ย อยู่ที่ยี่สิบสอง ขยับมาหนึ่งนาทีครึ่งอ่ะ คือทั้งหมดที่ผมเล่นได้ <laughs> คืบหน้าใน part นี้ โอ้โห เวลามันผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเนาะหนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้น <laughs> ก็คือมันถึงขีดจำกัดแล้วครับ เรา one last try การพยายามครั้งสุดท้ายจริงๆครับ ผมพยายามให้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว ผมจะพยายามหาเทียนให้เจอ ผมไม่หาทางผ่านละ หาไปก็เท่านั้น เราต้องหาเทียนให้ได้ ไม่มีเทียนจริงๆนะเว้ย บนโต๊ะนี่เห็นเทียนอยู่เองหยิบมาไม่ได้เหรอ ซี เอ เองเป็นโรคอะไรหยิบเทียนบนโต๊ะไม่ได้ แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าผมมันหยิบเทียนไม่ได้ เทียนจะดับแล้วแม่ง ทำหน้าตาแตกตื่นแล้วแบบ ให้ทำไงอะ บอกเทียนจะดับแล้ว คือผมจำได้ผมได้เทียนมาอันเดียวจากที่บ้านเลย ที่บ้านเลยอะ หรือว่า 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 <laughs> ไม่นะ หรือว่าจะเป็นอย่างที่ผมคิด แป๊บหนึ่งครับ ที่ผมคิดก็คือถ้าฉากเริ่มเราหยิบเทียนได้กี่อัน เราหยิบเทียนได้กี่อันตอนเริ่มนั่นแหละคือที่ผมคิดอยู่เว้ย หรือว่ามันหยิบกี่อันก็ได้แล้วผมหยิบอันเดียว เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องใช่แน่ๆเริ่มมามีหมึกไหมไม่มีหมึกทำไมเริ่มมาเอง save ได้วะ โกง นี่มันเกมกลคนโกงเกม เทียนเทียน อ้าวไม่ใช่มันหยิบไม่ได้ครับเพราะอะไร ต้องไปคุยกับ เอ็ม จี ก่อนค่อยหยิบใช่ไหม แป๊บหนึ่งดิข้องใจมากเลยทำไมมันให้ไม่ให้เทียนเรา เทียนอันเดียวที่เราเจอก็คือที่บ้าน มาเอาจดหมาย เอ็ม จี มาครับแล้วเราผมจะค้นเทียน เอกสารข้างใน เอกสารข้างในอ่ะแล้วเทียนล่ะ เทียนล่ะเฮ้ย เอกสารข้างในอ้าวนี่ไงเทียน เฮ้ยสุ่มเนี่ยเหรอ เฮ้ยทำไมผมรู้สึก item ไม่เหมือนเดิมรอบที่แล้วผมได้หมึกรอบนี้ไม่ได้ด้วยเว้ย เฮ้ยเป็นสุ่มเหรอ งอ สุ่มก็มาว่ะโอ้โห งั้นหมายความว่า ผมอาจจะสุ่มได้เทียนในเกมบ้างแต่ว่ามันสุ่มไม่ได้เลย ผมเลยไม่ไม่มีเทียนเก็บเหรอ อ๋อ เอางั้นเลยทีเดียว อ๋อนี่เป็นความซวยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินผิด แต่ผมว่าเทียนอันเดียวก็ไม่พออยู่ดีป่ะ ไม่มีเทียนอีกให้อีกแล้วอ่ะ แสดงว่าที่ผมค้นของแล้วไม่เจอมันเป็นระบบสุ่มเว้ยรอบที่แล้วผมจำได้ว่าผมเริ่มเกม part หนึ่งอ่ะผมได้ หมึกมาสองอันแต่ว่าผมค้นเหมือนเดิมรอบนี้ไม่ได้ อย่างนั้นเลยเหรอ โคตรเหี้ยมเลยอ่ะเหี้ยมจริงๆอ่ะ หรือว่าหมึกเก็บที่อื่นไม่น่าใช่นะผมเก็บแถวนี้แหละจำได้ เราเก็บหมึกแถวนี้ใช่ไหม คนที่ข้องใจ หมึกเอาจากไหนวะ รอบที่แล้วเอาหมึกจากไหนวะ ข้องใจมากเลยตอนนี้ มา เราจะมาพิสูจน์กันครับว่าผมได้หมึกมาจริงไหมตอนเริ่มอ่า
ก็สวัสดีทุกคนครับ
ตอนเริ่มเกมอ่าสวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กันกับเกม
ใจเย็นครับพี่ไอโตปิดเสียงก่อนครับ ผมจะดูว่าผมได้หมึกจริงเปล่าเว้ย เอ่อเมื่อกี้เราได้อะไรเทียน นะ ค้นค้นเนี่ย ได้หมึกไว้ได้อิง โอ้ แต่รอบนี้ผมค้นที่เดิม หมายความว่าไอเทมเกมนี้เกิดแบบสุ่มเว้ยแล้ว แล้วผมสุ่มไม่ได้เทียนเลยที่เล่นรอบรอบนั้นน่ะ โอ้ โอ้ เป็นความจริงที่น่าตกใจที่ผมได้ค้นพบในเกมนี้แต่ถามว่าผมจะเล่นต่อไหมเกมนี้ก็ ผมส่ายหน้าแล้วครับ บ๊ายบาย ในเมื่อเกมมันกำหนดโชคชะตามาให้เราหาเทียนไม่ได้หนู ซี เอ เราก็ต้องตายในบ้านหลังนั้นครับ เป็นเหตุผลที่เราจะเลิกเกมนี้ตรงนี้เพราะว่า ชะตากรรมกำหนดมา <laughs> เอาจริงผมไม่ปลื้มนั่นแหละเกมมันไม่น่าเล่นแล้วครับอย่างนี้งอนเคืองทุกอย่าง ก็ บ๊ายบาย ไว้จะหาเกมที่ดีกว่านี้มาเล่นนะครับอืม นั่นแหละครับเราจะได้ไม่ผิดหวังกันก็ต้องขอโทษทุกคนอย่างจริงๆจังๆอีกรอบด้วยครับขอโทษจริงๆนะ บ๊ายบาย คราวหน้าจะหาเกมให้ดีกว่านี้ครับจะดูเกมให้ดีกว่านี้อย่าให้ภาพมันมาหลอกเราเว้ยภาพหน้าปกเกมแม่งน่าเล่นพอกดเข้าไปปุ๊บเจออย่างนี้ สะเทือนใจมาก